เล่นไฮยาเตะเป็นหกนาทีครึ่ง เรื่องเกมมาเขาเริ่มเท่าไหร่เวลากูฟาร์มกลับมากูแทบไม่ต้องอายมากถ้ากูมาในเทอมเลยได้ด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวตอนกูในต้องนี้ดูเดือดเนี่ย โอ้โหเอาเลยนะเวลากูอยู่นี่ทุกทีได้แบบนี้ทุกครั้ง เฮ้ยนี่เอาเลนมาเหรอเนี่ยฉันก็ดูตอนนี้ด้วยอ้าวจัดไหมไม่เอาจริงใช่ไหมเอาจริงใช่ไหมจัดให้ ถ้าเข้ามานี่ตายนะ เข้ามานี่เลยนี่ด้วยไฮยาเตะดับกระจายนะเว้ย ไฮยาเตะกูว่าแหละแต่เต็มโอ้โหกูไปไม่ได้แล้ว ว่าแหละแล้วก็เลยต้องพิจารณาว่ามึงพอเหอะ แล้วกูเลยไว้ตอนนี้ด้วยซ้ำไป แล้วกูก็เลยคิดว่าเป็นการอะไรทำอะไรก็ได้ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูก็โดนคิชชี่ลุมในในเลเวลแรก ต่อมากูต้องเริ่มไปในเรื่องใหม่ ตอนนี้ตั้งหลักกันว่าแต่แกก็ต้องฟาร์มให้ได้แต่ถ้ากูมีถ้ากูมีหลักถ้าเราไม่หลักการอื่นตอนนี้คนต้องนี้นอนคิชชี่ได้ฟาร์มกูตัวแรกไปแล้ว ถ้ากูต้องต้องตายขนาดนี้เลยตอนนี้มาก่อนวะ กูว่าแหละไฮยาติถึงต้อง กูว่าแหละไฮยาติถึงต้องรั้นเลย ไฮยาติถึงต้องรั้นก็เพราะมึงอ่ะเหี้ย ต่อมากูต้องแค่ไปต้องมาตายกูช่วยกูช่วยกูไปช่วย ล่างก่อนดีกว่า ค่อยนี่ละกันกูว่าแหละ โถแวนอีกากับแวนกับแวนธรรมดาอะไรกันเนี้ยมันก็คงคงสู้ไม่ไหวจะซุ่มอะไรมั่วๆมาก ใครที่คิดว่ากูจะต้องดีนะเป็นอะไรที่มั่วมากนะจะบอกก่อน ว่าแล้วถ้ากู รู้สึกโดนอะไรบางอย่างกูจะต้องเจ็บตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยชูเปอร์ปียาคิโมโอ้ชูเปอร์ปียาคิโม <laughs> เป็นอะไรไม่รู้นะเนี่ย จังหวะนี้กูแทบไม่ต้องนี้ช็อกช็อกมากช็อกมากเหลือเกินอ่ะ ทำให้กูต้องมาให้มาด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแต่กูว่าแหวนนี่มันคงจะได้ไม่น่าจะไหวเลย แต่กูแทบมันเอาป้อมไม่อยู่เลย โอ้โห ต่อมาโอ้โห เอาโอเคกูคิดว่าเอาก็ดีแล้ว แต่เดี๋ยว มึงเข้าป้อมมาทำไมเนี่ยโดนยิงตาย ว่าแล้วมันเอาป้อมไปแล้ว มีคนหนึ่งโดนยิงตายทั้งเขาเข้าป้อมมาโอ้โทรนจะไปไหนเนี่ย โอ้โหเอาเลนนี่ว่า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  โอ้โหเอาเลนนี่ว่า เอาอะไรมันก็จริงอะครับ ว่าอะไรเอาอะไรมันก็ถูกจริงแต่มันไม่จริงเลยสักนิดเดียว ถ้ากูคิดว่ามันน่าจะจริงซะก่อน กูต้องรีบซ้ำไปแล้วกูก็เลยต้องรีบมาแล้วไอ้ซ้ำ ต่อมากูต้องเลยแทบไปต้นได้จังหวะโอ้เอาเลนมาอีกแล้วเหรอเนี่ยอ้าวจัดไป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 ใช่จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจัดให้ อ้าวจะเอาใช่ไหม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 เสร็จครับผม แตกหนึ่งอะครับ เฮ้ยเจ๊แตกสองแตกสองเออเอาไปได้ทั้งสองอะนะโคตรแจ๋วอะ ว่าแหละคนแถวบ้านทำไมต้องอย่างนี้วะแม่ลุงแถวบ้านนี่อย่างโคตรจะโง่มาก กูรู้ว่าถึงแม้ ถึงแม้ตัวพี่วัวนี่จะโง่กว่าทุกตัว กูว่าแล้วคิดที่นี่ยังไม่ตายเลยซ้ำไป กูทำให้มันตายยากมากแต่ทำไมก็ต้องน้อยนี่มาด้วยวะ จังหวะนี้กูว่าจะต้องในสวน แต่ว่าตอนนี้เอลบูคงต้องไปไม่พ้นถ้าถ้าถ้ามันจ้องอยู่แบบนี้ต่อไป ไม่ไม่รอดแน่ป้อมกูป้อมไปไม่รอดแน่เอาว่าแล้วแบบไม่รอดต้องหนีก่อน กูต้องสละป้อมไปอีกแล้วหรือวะเนี่ยอีกแรงหนึ่งก็ต้องช่วยนี่ โถ minimap ยังใจนี่เลยไม่แต่ minimap ยังลืม โถกลัวแล้วไอไอโทรโทรนโทรโทรนเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าโทรนวะเออโทรโทรนโทรนนี้ยังแย่งไปอีก จังหวะนี้แทบไม่ยอมจริงๆถ้ากูสวนได้กูก็สวนถ้าสวนไม่ได้กูไม่สวน โอ้โหคิดที่มึงลุมเพื่อนกู เย้ยกูโดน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 ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะครับ โอ้โห ต่อมากูต้องแทบไปนี่ดูดูช็อกช็อกช็อกมากช็อกมากช็อกมาก แบบเข้าโรงพยาบาลแบบช็อกช็อกอะนะจะบอกก่อน โอ้โหมันไม่ทันแล้วคิชี่นี่ไม่ถูกฆ่าเลยนะ มันคิชี่มันมีตรงใส่คิชี่มันฉลาดกว่าเราตั้งเยอะเลย โอ้เลือดน้อยอีกโอ้โหเอาไอแวนยังจะมาลุมโอ้โหกลับอีกตายอีก โธ่ กูแทบนึกว่าบ้าซะแล้วกูนี่กูคงจะไม่ต้องไอ้นี่เลยด้วยด้วย แล้วกูก็เลยต้องมาได้แทบไม่ได้จังหวะ จังหวะนี้กูแทบจะต้องอันนี้ซะอีกโหตอนนี้บ้านแตกไปหนึ่งทางกูไม่รู้นะว่ากูจะเอาตัวเลือกยังไงดี บ้านแตกไปเสียหนึ่งทางแล้วตอนนี้ กลัวแล้วเอาเลนเข้าป้อมเหมอเข้าป้อมเหมอเข้าป้อมเหมอเข้าป้อมเหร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 อตายครับผม ตายคาป้อมเลยครับ ตายคาป้อมกูเลย อืมนั่นแหละจะเข้าทำไม กูแทบว่าแหละลืมขนาดนี้ยิ่งโง่ไปอีกโง่ไปหนึ่งแบบเลยนะเนี่ยไอเอาเลนเอ้ย จะเข้าป้อมมาหาโพ่งมึงนี่ โอเค ตอนนี้กูแทบนึกว่าไม่น่าจะถอยไม่น่ารอดแน่ กูนึกว่าตัวนี้หรือดีซะอีก โอ้โหโอ้โอ้ยังมาอีกยังมาอีกหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนกูสู้ไม่คนสู้คนเดียวไม่ได้ สงสัยกูคงต้องไอ้นี่สักหน่อยแต่กูจะทำอะไรได้ถ้ากูมาอีกด้วยซ้ำไป โอ้โหสกอร์กูได้บ้าแล้ว โถถ้าเวลานี้ซะอีกนะแล้วดูนะกูว่าแหละมึงพอเหอะว่าอะไร ว่าแหละทำไมก็ต้องนอนนี่มาด้วย มาจับมาจับให้ได้ดิมาจับ แทบกูกูนี่กูแทบต้องพิมพ์ใหม่หลายรอบเลยนะเนี่ยถ้ากูมานี่ซ้ำเออไม่พิมพ์แล้ว โอ้โหหลังจากนี้กูมานี่ด้วยซ้ำไปแล้วกูมาแล้วนั่นด้วย โอ้โหเวนกลับมาลุมกูเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเอ้ยตายเหมือนเดิม ตายเหมือนเดิมตายเหมือนเดิมนี่ก็จะมาใช้มาจะมาเอาฐานซะแล้ว แล้วกูเลยคิดว่ากูร้องไม่ได้ กูว่าแหละมันพอเหอะ ว่าแล้วในวันนี้เนี่ยแล้วกูจะพยายามจะดันโอ้โหมาดันแล้ว มาไม่เป็นตามที่หวังเลย แล้วก็เพ